ค้าจากติดปูน จัดเต็มอีกแล้วนะครับ ตั้งงบไว้สามหมื่นโดนอะไรนะ
ปายา
ปลายา <laughs> โดนปลายา ซึ่งก็ทีนี้ ปลายาไปบอกเล่นกล้องนี้อย่างพี่อ่ารอเหลือกเป็นตัวเพลงนะครับ ตัวนี้ตัวเพลง แล้วก็ยางเหลือกเป็นข้องยี่ห้อเบลลี่ปลายเลี้ยงนะครับและอาร์มซีนซีและอื่นๆจุกจิกตามในคลิปที่ผมกำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับงบก็อยู่ที่สามหมื่นกว่าๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเลยกันตอนทำเสร็จนะครับ
เดี๋ยวบางอย่างนั้น
เซ็ตเป็นทีเรียบร้อยสำหรับเกียร์โน่ งบ ตั้งงบไปสามหมื่นเนี่ย โดนไปยาไปสามหมื่นวะ เออโดนไปปลายาไปก็รวมขาเรียนก็เกือบสี่หมื่นเลย เป็นไงบ้างสภาพตอนนี้ ช่วยใจนะ นี่เจอมาก็ดังเราไปจังหูเลยนะเดี๋ยว เออนี่ทำกองเทปมากันแล้วก็เอาไงเลยมาเรารีวิวโค้งกันต่อเลย แล้วก็ ตีแตงไปนะนี่ปอกเห็นเต อุดไปเห็นกามุยเตซึ่งกามือเบกีทีพีเตซึ่งกาอุดกระจกเตซึ่งกาคาร์บอนหลายสีสี่ชิ้นเนี่ยหนึ่งสองสาม แล้วก็สี่ชิ้น กันตกซับเป็นสีดำพาวเดอร์โค้ดบอเปลี่ยนเป็นสีดำขาดน้ำเงินอ่าโลโก้น้ำเงิน ซึ่งกา ต้นจุกจิกกันเนี่ยสีน้ำเงิน ตะกร้อเป็นกองอ่าเป็นผูกาสีน้ำเงินจะจะเล็กสีน้ำเงินปืนปักเท้าสีน้ำเงิน ซึ่งกา ปักเท้าลังกาสีน้ำเงิน อ่าซึ่งกาโลซีนซีตัวเป้งนะครับ ตัวนี้ตัวเป้งตัวหน้าเลยตัวยีโอเลยครับรัดด้วยยางฟิลลี่ อ่าปลายเรื่องนะครับ แล้วก็อาร์มชายเป็นซีนซี อ่าแล้วก็น็อตลายกันกันเลย จุดแต่ว่ามันเป้งสีดำส้มส้มปันว่าบานะซึ่งก็อุดมันเครื่องก็ใช้เป็นสีน้ำเงินซีนซีเป็นหน่อยอ่าซึ่งก็ทีนี้ มาข้างหน้าครับข้างหน้า ไล่มา ก็จะมีบูทหน้าลีดกลึงถึงกาเกตลีด ถึงกาจุกลมเลนเป็นเป็นสีดำอ่าซึ่งการลูดหน้าใช้เป็นสปริงผมน้ำมันของเบนซ์ชังอิด โลสองนิ้วใช้สเลเกน แล้วก็ลูดในเพื่อนอดจุกจิกจุกจิกอ่าแล้วก็ข้าทางข้างก็ใช้เป็นสีน้ำเงินเองสักครู่ แล้วก็มาฝั่งนี้ต่อ แล้วก็เล่นเป็นโชคโฟเฟนเดอร์เทนะครับ อ่าแล้วก็ใช้เม็ดปลับสีน้ำเงินกล้อง จี ที พี ลาวแล้วก็อุดกลองกล้อง จี ที พี สวยงามลงตัวมือลิงชายเป็นเบนหน่วยน้ำเงินอ่ะการเล่นง่ายๆเนี่ยสามหมื่นกว่าบาท ประมาณนี้นะครับ สวยงาม ลงตัว ก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ การเปิดทุกวันแปดโมงเช้าถึงปิดหัวกัน อยากได้แบบไหนคอยบอกจัดให้ได้หมดโอเคเดี๋ยวกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณน้องๆที่มาอุดหนุนขอบคุณพี่ๆที่มาอุดหนุนนะครับขอบคุณมากครับ
หากันไหมล่ะ
จบสด โอเค ขอบคุณครับ ของแถมมีเพียบ
สู้โลกับบ้านแบบสวยๆนะครับ